ครับ สวัสดีครับ คันนี้ก็เข้ามาด้วยอาการเข้าแก๊สระดับนะครับ ไปเช็คที่ศูนย์มา ศูนย์บอกเป็นหัวฉีด เป็นที่หัวฉีด จะเปลี่ยนหัวฉีดแต่ลูกค้ายังไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไปเข้าร้านนอกมา ก็เสนอกล่องมาค่อนข้างโหดพอสมควรนะครับ แต่แตะ20,000นะครับ แต่ถ้ากล่องทางร้านเราเนี่ย ถูกกว่าครึ่งหนึ่งครับ ก็กล่องใหม่นะครับ ถูกกว่าครึ่งหนึ่งลองโทรมาสอบถามได้ ถ้ากล่องมือสองเนี่ย ก็อยู่ไม่กี่พันครับ พร้อม remap ให้ด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็ นี่ครับ test แล้ว test กล่องแล้วโอเคเดี๋ยวได้แจ้งลูกค้านะครับ นี่ครับ remap ด้วยครับ แต่ผมไม่ให้ดูชัดเจนนะครับเรื่องตัวเลข remap เป็นสูตรของทางร้านนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคุยกับลูกค้านะส่งงานอย่างสบายๆครับคันนี้รอบนิ่งๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างหัวฉีดยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ครับ หัวฉีดของลูกค้านะยังดีอยู่นะครับ โอเคครับ อยากตรวจเช็คอยากเช็คระบบแก๊ส CNG โรงงานนะครับวีโก้2.7 CNG อัลติส 1.6 CNG เข้ามาได้เลยนะครับ ซ่อมโดยตรงครับ โดยใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไหล่แก๊สครับ โทร 0895265299 ครับ ครับ สวัสดีครับ